พามานั่งทานอาหารท่ามกลางเหล่าปลาคาร์ฟกับพันตัวที่นี่คือมะเฟือง Coffee Y&R
คาเฟ่ในสระบุรีที่ให้ feel เหมือนอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ไฮไลท์ของที่นี่คือเหล่าปลาคาร์ฟจะมาว่ายอยู่ตลอดซุ้มที่นั่งให้เราได้กินอาหารพร้อมนั่งดูปลาคาร์ฟว่ายน้ำเพลินๆสำหรับอาหารของที่นี่ถือว่ามีหลากหลายแนวเลย มาเป็นแก๊งเพื่อนก็มีเมนูแซ่บๆให้กิน หรือใครมาเป็นครอบครัวอยากจัดเต็มแบบท่วมๆก็อิ่มฟินแน่นอน ทั้งไข่ตุ๋นหม้อไฟทะเลต้มยำทะเลน้ำข้นปลากระพงลุยสวนหรือจะเมนูพิซซ่าฮาวายเอียนก็มีแถมเด็ดจนเซอร์ไพรส์ต่อด้วยของหวานกับเมนูบิงซูลำไยเย็นชื่นใจ หรือจะเมนูขนมหวานเบเกอรี่ก็มีเพียบ กินเสร็จเราก็มาให้อาหารปลาด้านหน้าน้ำตก ทางร้านเขามีขายอาหารเม็ดขวดละ 20 บาท แล้วก็มาถ่ายรูปสวยๆแบบนี้ได้เลย ก่อนกลับขอเดินชิลถ่ายรูปอีกสักนิด ช่วงที่เรามาเนี่ยมีฝนตกนิดหน่อยทำให้รู้สึกเย็นร่มรื่นสุดๆ ใครมาเที่ยวสระบุรีแล้วกำลังมองหาคาเฟ่บรรยากาศดีนั่งชิลให้ feel ธรรมชาติแถมมีมุมถ่ายรูปสวยๆขอแนะนำที่นี่เลย